สวัสดีครับผม Paddy ในรายการ Thai Talk with Paddy. A couple of weeks ago, I tested foreigners' knowledge of Thailand. And this time, I want to find out what Thai people know about their own country. ไปฟังคำตอบพร้อมๆกันเลย เป็นคนไทยรู้จักมากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับประเทศของคุณนะครับ
ก็คิดว่าในระดับหนึ่งครับ
คิดว่ารู้ฮะ ครับ
มั่นใจหรือเปล่า
ลองดู
ก็โอเคอยู่นะ
กลาง
มั่นใจหรือเปล่าครับ
ก็มั่นใจค่ะ
คำถามแรกนะครับผม ประเทศไทยมีกี่จังหวัดนะครับ
76 ครับ
โอ้ถูกต้องถูกต้อง
77 ครับ
77 ครับ
ไม่ถูก 76
76
ใช่ กรุงเทพไม่ใช่เป็นจังหวัด
77
77
77 70 76ป่ะ
ถูกต้อง 76
จังหวัดที่ 77 จังหวัดบึงกาฬไง
อันนี้เป็นที่ 76 นะครับ
เหรอ
ใช่ กรุงเทพไม่ใช่เป็นจังหวัดนะครับกรุงเทพ
เอาเหรอ อย่าเอาไปลงยูทูบสิ กลัว
ที่สองนะครับ จังหวัดล่าสุดชื่ออะไรครับ
บึงกาฬ
ถูกต้องถูกต้อง
บึงกาฬ
ถูกต้อง
จังหวัดบึงกาฬนะครับ
ถูกต้องถูกต้อง
บึงกาฬ
ใช่ถูกต้องถูกต้องต่อไปนะ ประเทศไทยมีประชากรประมาณกี่ล้านคนครับ
สวยเลย
65 62
60 ล้านครับ
65 ประมาณ 66 ล้านคน
มากกว่านั้น
เหรอ
2
70 ล้านเหรอ
ไอ้ถูกต้อง 70 ล้าน 70 ล้าน ต่อไปต่อไปในหลวงร.9เคยเป็นราชาที่ครองราชย์นานที่สุดในโลกนะครับ
ครับผม
ท่านครองราชย์นานกี่ปีนะครับ
60 ปีครับ
70 ครับ
ถูกต้อง
21
88ไหมคะ
อันนี้เป็นอายุ
ไม่
อ๋ออายุ
ยี่ของราชประมาณอายุประมาณ 21
21
ลบ 88 5 60 กว่าป่ะ
60ไหม70ค่ะ
70ถูกต้อง
70
72
ถูกต้องถูกต้อง
80 87
น้อยกว่า
7 74หรือเปล่าวะ
70 ปียากจังใช่ไหมยากหรือเปล่าครับ
ยาก
เป็นคนไทยหรือเปล่าครับ
เป็นคนไทยนี่แหละ
ประเทศเพื่อนบ้านของไทยมี 4 ประเทศนะครับ มีอะไรบ้าง
พม่า ลาว
กัมพูชา
กัมพูชา
แล้วก็อีก
มาเล
ถูกต้อง <laughs> ถูกต้อง
กัมพูชา
ครับ
แล้วก็ลาว
ใช่
กัมพูชาลาว มาเลเซีย
ใช่
อินโดนีเซีย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่อินโดนีเซียเลย
พม่า
ครับ
ลาว
ถูกต้อง
แล้วก็
ที่ติดเอาติดชายแดนติดใช่ไหมพม่าไอเวียดนามด้วยไหม
ไม่ใช่เวียดนาม
ลาว พม่า กัมพูชา มาเลเซีย
เก่งจังเลยเอ้ยเร็วมากเลย
สี่ประเทศนะพม่าครับพม่า
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
กัมพูชา
ถูกต้องแล้วก็สุดท้าย
แล้วก็อะไรอะ
กัมพูชา
ที่ทางใต้นะครับ
ลาวเอาแล้ว
ใต้
มาเลเซีย
โอเค ที่6นะครับธงชาติไทยเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าสลับกันเป็นแบบนี้ เป็นประเทศไหนครับ
แบบนี้เหรอครับ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้ครับ ไม่รู้
เกาหลีเหรอไม่
ยุโซนยุโรปไหม
ไม่
ลาวหรือเปล่า
ไม่ใช่
ลาวนะ
เป็นประเทศไหนครับ
คอสตาริกา
อ๋อถูกต้อง South America นะครับ
South America
อิตาลีไม่ใช่อิตาลี
ไม่ใช่อิตาลีนะ
อะไรวะ อะไรวะ
คอสตาริกา
คอสตาริกา โอ้ยากอยู่นะครับ
คืออะไรอ่ะ
คอสตาริกา แล้วสุดท้ายนะครับ กรุงเทพเป็นเมืองที่มีชื่อที่ยาวที่สุดในโลกนะครับ พูดได้ไหมครับ
ได้แต่ไม่รู้ถูกเปล่า
เอาลองหน่อย
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยามหาดิลก
นพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมนิเวศมหาสถานอภวิมานอวตารสถิตสกทัตยาวิษณุกรรมประสิทธิ์ครับ
เก่งจังเลย
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินตรา เอ้ย
เฮ้ย
มหิน
อยุธยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรี
ไม่รู้
ช่วยได้ไหมคะ
เป็นคนไทยจริง ๆ นะ ขอบคุณมากที่สัมภาษณ์มาวันนี้ สวัสดีครับ Thanks very much เรียบร้อยครับ ก็เป็นยังไงบ้างก็ยากหรือเปล่าครับ
ก็มันลืมอ่ะเนาะ
เรียนมาแต่ว่าลืม
ก็ได้นะ ก็ได้นะ ขอบคุณนะที่มาสัมภาษณ์วันนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ